นวพลครับ
ชื่อเล่น
คมสันครับ
นามสกุล
นาสารครับ
นี่อะไร
ยาบ้าครับ
อ่าตำรวจอ่าตรวจยึดจากในกระเป๋านี้
ครับผม
ของใครนะยาบ้า
ของผมครับ
รับนะของเรา
ครับผม
อ่าโอเคเรียบร้อย
โอเคครับ
ชื่ออะไรครับ
อาทิตย์อภัยนอกครับชื่อจริงชื่อเล่นชื่อแจ็คครับ
ชื่อแจ็คอันนี้เป็นอะไร
ยาบ้าครับ
ยาบ้าตำรวจยึดตรวจยึดได้จากไหน
ผมครับ
จากตรงไหนครับ
ข้างหลังครับ
จากตรงข้างหลังนี้นะ
ครับผม
อ่า จากข้างหลังนี้อันนี้เป็นของเราไหม
อืมเขาบอกเอามาให้ครับ
ก็บอกเอามาให้แต่ว่ามันอยู่ในความครอบครองของเรา
ครับผม
ถูกต้องรับนะ
ครับ
ผม นะ ผู้กองโจนะครับ รองสารวัตรสืบสวนสภ.นากลางนะครับครับเนี่ย คือจับยาบ้ากับ ลูก ได้บางได้สามถุงแล้วนะครับเดี๋ยวลูกบอกว่ายังมียาบ้าหลงเหลืออยู่ที่บ้าน นะครับผมก็เลย
คุณแม่เบิ้งน้ำกันครับคุณแม่
คุณยายยังยังยัง
เบิ้งน้ำกัน
ยังครับยังยังมาเบิ้งน้ำเพิ่น ยังไปเลยยังไปเลยคุณยาย
ฮะ
ผมตูดข้างในครับ
อยู่เนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ให้คุณแม่คุณแม่นะ
คุณยายเข้าไปเข้าไป
มายายมา
แม่แม่เด้อ
ตรงไหน
ตรงนี้ไหม
ครับ อันนี้เนาะ
อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับ
ครับ
มีมีดไหมวะ
โอ้ยดึงออกมาเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ฆาตกร
ได้แล้ว
ถามไปด้วยถามไปด้วย
ได้แล้วอันนี้อ่าอันนี้เป็นยาบ้านะคุณแม่ ยาบ้านะครับ
เดี๋ยวมาดู
นี่เป็นยาบ้านะครับ นี่อีกสองมัด
อีกอย่างเนี่ย
นี่นะครับคุณแม่
ทำไมสองมัด
น่าจะยาบ้าเหมือนกันนั่นแหละ นี่นะครับที่ตรวจ
ถามคมสันถามคมสัน
อันนี้อ่าทีนี้
เดี๋ยวก็นี่นะ
โอเค
ผมสัน
อันนี้เป็นของของเรานะที่นำพาตำรวจมาตรวจยึดนะครับ
ผม
อ่ารับว่าเป็นของตัวเอง
ครับ
อ่าโอเค นะครับคุณแม่ดูนะครับ ถ่ายไหม
ยากระสานครับ
ชื่อเล่น
ท็อปครับ
ท็อปอันนี้เป็นอะไร
ยาบ้าครับ
อันนี้ยาบ้าตำรวจตรวจยึดได้บนพื้นนี้ใช่ไหม
ครับผม
ยอมรับว่าเป็นของเรา
ครับ
เอามาจากใคร
จากน้องที่
น้องชื่อ
คมสันครับ
คมสัน นะ คมสันบ้านอยู่ที่ไหนคมสัน
บ้านมันก็มาครับ
อ่าอ่าโอเคแล้วอันนี้ก็คือรับว่าเป็นของเรา
ครับ
โอเค รับแบบ